อาปตด่มชัดนลกงไก่แกใะรเปล่านี่องิงปครับหนุมเลยนี่เาสุดลนะไปเลยครับหนหูหูจะแตกตูแล้วเนี่ยปิดไปเลยครับออะไรกันเนี่ยคุณเนี่ยต้มไก่กินในรถหรือไง๋อ้ไม่ใช่ครับจ่าอ๋อน้ำไม้ครับนีุ่คนี่กินกัญชาชัดๆกัญชาจ่ารู้านหรือไม่ คุณติดเหรอฮะติดกัญชาอไม่ติดหรือสดเลิกไม่ได้แล้วเคยเลิกแล้วพ่อขอขอให้เลิกขอดูดด้วยาหลอกจริงคุณคุณเป็นใครล่ะจูกเกอร์แล้วเนี่ยจอกหมูครับจะไปไหนกันเนี่ยผมขับวนใ้ของมันสากวนเล่นด้ของสาก ของสา่งคุณเป็นใครเนี่ยโจ๊กเกอร์ครับของกูกูโจ๊กเกอร์เมาเริ่มสับสนกันแล้วแหมคนนี้จริงๆเอางี้เดี๋ยวลงบ้าเอาชีพมาตรวจหน่อยตรวจมาสี่ด่านแล้วนะจ๊ะชีมนแล้วเหลือแต่ขี้เอาไหมสมบ้าี่เขาหมดเหลือแต่ขี้ตรวจไหมนี่คุณจะบ้าหรือเปล่าเอาขี้มาให้ตำรวจตรวจไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะลงมาเลยลงมางล่างเลยลงมางล่างจ่ารู้ไหมเนี่ยรถอะไร ก็รถสปอร์ตไงเบนซ์สปอร์ตเนี่ยแล้วเปิดประตูย,ยังไงเนี่ยเ<อ> <มา S 1> ถ<ง>แทไม่ใช่รถมันแน่ๆโวยมาหรือเปล่าเนี่โมโมยนี่ฮะดับเครื่องมาฮะ<ๆ>ดับเครื่องก่อนปุลล็อกเชิญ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 ลงมาเลยโอ้โหเสื้อผ้าก็ไม่ใส่อะไรเนี่ยลายไปหมดทั้งตัวเลยคุณเป็นอะไรกับเก่งลายพรางเนี่ยเป็นเพื่อนกันครับชื่ออะไรเนี่ยดุกลายพอยด์โอ้นี่ดุกลายพอยด์แล้วนู่นน่ะบอยโจ๊กเกอร์จามีไหม ดามีชื่อไหมผมเป็นตำรวจนะฮะผมไม่มีฉายาอะไรครับมีเหรอครับแย้มมึงมยศนี่ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะครับเดี๋ยวคุณสองคนเนี่ยนะจะโดนสองกระทง2อสองกระทงกระทงเดียวก็กินไม่หมดแล้วจา้าผมไม่ได้หมายถึงห่อหมกนะครับฮะไปไปโงพักกับผมเลยเดี๋ยวก่อนจ่าจะจับผมเนี่ยรู้จักไหมรู้จักไหมใครเหีียแปะ <laughs> เหียแปะ <laughs> แปะไหนวะแปะไหนอ <c oughs> ะตลกเหรออย่ามามัว่วแปะแล้วเนี่ยไปไปไปหาสาวันนู้ไปเลยไปเลย